ต้องย้อนกลับไป1 ปี ผมอรรถพร ดีเที่ยง นักศึกษาชั้นม.ต้น ของสกร.อำเภอบรบือ หรือเพื่อนๆเรียกว่าโก้ ซึ่งมาพบกลุ่มในการเรียนการสอนปกติ ผมเป็นเยาวชนคนหนึ่ง ซึ่งเป็นวัยอยากรู้อยากลอง
เจอพักเบรกได้นะคะ เชิญค่ะ
และผ่านการชักชวนของเพื่อนให้เล่นการพนันออนไลน์ ซึ่งผมคิดว่าคงไม่เสียหายอะไร ประกอบกับต้องการรายได้เสริมนอกเหนือจากงานประจำ
มันได้อีหลี
ได้
มันเฮ็ดจั่งใดเด้
สมัครก่อนสมัครเลย บ่สมัครสมัครได้ดอกเด้อ
ผมรู้สึกสนใจจึงลองสมัครเว็บเว็บหนึ่งดู ซึ่งการเล่นครั้งแรกก็ได้เงินจริงๆ เหมือนอย่างที่เพื่อนๆบอก แรกๆก็ได้รายได้จากการเล่น จากหลักร้อยเป็นหลักพัน จากหลักพันเป็นหลักหมื่น แต่เงินนั้นอยู่กับผมได้ไม่นาน เพราะผมไม่เคยหยุด จากได้กลายเป็นติดลบ ผมจึงเลือกทางเดินที่ผิด โดยการแอบขโมยเงิน ทรัพย์สินมีค่าของเพื่อนไปเล่นจนหมด ผมทำแบบนี้หลายครั้ง แต่ความลับไม่มีอยู่จริง วันนั้นก็มาถึงวันที่ผมขโมยเงิน และโดนครูที่ปรึกษา และคนที่ผมรักจับได้ ผมทำให้คนรักของผมเสียใจและเขาบอกเลิก
จั่งใด ลักโทรศัพท์หมู่อีกลักเงินหมู่อีก
ไอ้โกเป็นหยังคือต้องเป็นคนจั่งซี้
ไปพบครูอยู่ห้องแนะแนวเลย
ต้องขอบคุณครูที่ปรึกษาที่ช่วยเตือนสติให้กำลังใจจนผ่านเหตุการณ์ที่เลวร้ายนั้นมาได้
โก้เป็นหยังคือต้องเข้าไปขโมยเงินหมู่เป็นหยังคือต้องเข้าไปลักเงินหมู่เพิ่นของหมู่แบบนั้นลูก
ผมบ่มีเงินใช้ครับ ผมเอาไปเล่นสล็อตกับการพนันออนไลน์เบิดครับ เลยบ่มีเงินซื้อข้าวครับ
มีปัญหาอิหยังบอกคุณครูได้เด้คุณครูเป็นทั้งที่ปรึกษา สามารถให้คำแนะนำให้คำแนะแนวได้เด้ลูก รู้บ่ว่าการพนันมันบ่ดี
รู้ครับ
สัญญากับคุณครูได้บ่ว่าสิบ่เฮ็ดแบบนั้นอีก
ได้ครับ
ผิดกฎหมายนำเดะ เนาะมีปัญหาบอกคุณครูได้เด้อสัญญาเนาะ
ครับ สัญญาครับ หากคุณเองกำลังเล่นเว็บพนันอยู่ หรือกำลังตัดสินใจจะยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้น คุณยังเปลี่ยนใจทันนะครับ เพราะไม่มีใครรวยจากการพนัน มีแต่ทำให้ชีวิตพัง สูญเสียเงินทอง ครอบครัว คนที่เรารัก เหมือนกับคำกล่าวที่ว่าการพนันเป็นบ่อเกิดแห่งความหายนะ